รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ New Delight ในสัปดาห์นี้ทางรายการ New Delight ของเรายังอยู่ที่ภาคอีสานนะคะ ส่วนส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยคือทุ่งของดอกข้าว หรือทางภาคกลางเรียกกันว่า ดอกซ่อนกลิ่นนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้ทางรายการ New Delight จะนำท่านผู้ชมไปเยือนถิ่นอีสาน ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของวัฒนธรรมหลายๆ รูปแบบ จะเป็นอะไรอย่างไรนั้น ในทริปนี้เราจะไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับผมชาญยุทธ เสวตสุวรรณครับผู้อำนวยการทททสำนักงานขอนแก่นครับจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานนะครับที่นี่เรามีประชากรมากเป็นอันดับสี่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีรายได้ประชากรต่อหัวเนี่ยถือว่าสูงที่สุดในภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดขอนแก่นนี้มีการเติบโตทั้งในด้านเศรษฐกิจนะครับการค้าการลงทุนนะครับ แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเชิงศาสนาเป็นเชิงวัฒนธรรมนะครับต้องถือว่าจังหวัดขอนแก่นมีแหล่งท่องเที่ยวเรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสองวิถีนะครับก็คือมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นชนบทวิถีดั้งเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตของคนที่ อยู่กับการทำผ้าไหมนะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับวิถีชีวิตของคนที่ริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันในเมืองเองก็มีวิถีชีวิตของคนสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ จังหวัดขอนแก่นเนี่ยทททเรามีนโยบายที่จะผลักดันให้เป็นเมืองท่องเที่ยว หลักของประเทศนะครับนั่นก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่าห้าล้านคนต่อปีนะครับแล้วก็ในปีในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เราทำขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใหม่ๆนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นหมอลำคาร์นิวัลนะครับเทศกาลโคมไฟไดโน่ขอนแก่นนะครับหรือเทศกาลการแข่งขันจักรยาน Ride to โขง Legendary นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีความเป็นเมืองศูนย์กลางนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับที่เรากำลังจะจัดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับชื่อโครงการว่าขอนแก่นกินช็อปเที่ยวนะครับทำไมถึงเป็นขอนแก่นกินช็อปเที่ยวก็เพราะว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีแหล่งกินหลายแห่งนะครับมีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านนะครับมีอาหารถิ่นและอาหารสมัยใหม่รวมถึงอาหารฟิวชั่นนะครับมีทางเลือกมากมายสำหรับผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวนะครับส่วนเรื่องช็อปเราก็มีสินค้าให้เลือกช็อปมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหัตถกรรมนะครับผ้าไหมซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผ้าไหมที่มีคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยนะครับส่วนเรื่องแหล่งท่องเที่ยวก็แน่นอนครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ โครงการนี้จัดขึ้นโดย มีร้านค้านะครับแหล่งช้อปปิ้งมีร้านอาหารมีโรงแรมมีสปานะครับ แล้วก็มีผู้ประกอบการรายย่อยอีกมากมายในจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนพร้อมใจกันจัดโปรโมชั่นพิเศษมีทั้งลดราคานะครับมีทั้งแถมนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในช่วงตั้งแต่หนึ่งมิถุนาถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองเดือนเต็มนะครับและนอกจากนั้นนะครับในเดือนกรกฎาคมครับเราจะมีกิจกรรมที่เรียกว่า International Yoga Festival นะครับจัดขึ้นเป็นแห่งแรกในภาคอีสานครับแล้วก็ถือว่าเป็น เป็นงานโยคะเป็นกิจกรรมโยคะที่รวบรวมโยคะทั้งแปดชนิดเอาไว้ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยเช่นกันในงานเราจะมีการจัด กิจกรรมโยคะนะครับทั้งในตัวเมืองแล้วก็ในแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวสามารถไปสัมผัสมุมมองใหม่ๆในแหล่งท่องเที่ยวได้ อีกไม่รู้จบครับ
ในเบรกที่สองนี้นะคะ เป็นเบรกของเล่าเรื่องชวนคุย ทางรายการ New Delight ของเราจะนำเรื่องราวอะไรมาคุยกันในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมได้เลยค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้ เนวาน่า เมโมเรียล พาร์ค ผู้บริหารโครงการอนุสรณ์สถานหรูสไตล์รีสอร์ทแห่งแรกของไทย เนวาน่า เมโมเรียล พาร์ค บ้านบึง ได้จัดงาน แซกีเสริมชีวิต รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เพื่อให้ผู้สนใจได้ร่วมเปิดประสบการณ์จริงเป็นครั้งแรก และได้รับความสนใจจากผู้ที่ศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ คนที่ศึกษาฮวงจุ้ยจะรู้อยู่แล้วว่า หกสิบสี่ ขวยเนี่ยเป็นวิชาชั้นสูงที่ใช้ในราชสำนักในเมื่อก่อน
ช่วงสายได้เปิดบรรยายโดยอาจารย์กิติภพ ภักดียิ่งยง บอกเล่าความเป็นมาของศาสตร์ฮวงจุ้ยและแซกีที่มีมากว่า ห้าพัน ปี ทำไมความเชื่อเรื่องพลังงานจากธรรมชาตินี้จึงส่งผลให้เจ้าชะตาและครอบครัวรุ่นต่อๆไป ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต หน้าที่การงานมั่นคง และมีสุขภาพแข็งแรง
เนื่องจากว่าทางนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มา เจอโครงการนี้โดยบังเอิญพบมา ทัศนศึกษา พอบังเอิญมาเจอตรงนี้แล้ว มันเข้าสเปคที่ต้องการนะครับก็เลยผมก็เลยซื้อมาทำ พอซื้อมาทำเนี่ยก็เลยมีการมาติดต่อกับทางสถานที่นี้ คุยกันไปคุยกันมาเจอพวกผู้บริหารคุยกันไปกันมาก็บอกเออ มันก็รู้จักวิชาที่เราใช้กับวิชาที่เขาวางคือต้นตำรับที่ซินแสที่วางตรงนี้เนี่ยเขาก็ใช้วิชานี้อยู่ แซกีนี่คือเป็นการเสริมตัวเองครับไม่ใช่เสริมถึงลูกถึงหลาน เป็นเสมือนกับเป็นการไปเพาะ ดี เอ็น เอ ให้มันเจริญก้าวหน้า แล้วก็ดูดซับพลังงานที่ดีของทิศทางตรงนี้เนี่ยแล้วก็สื่อไปถึงเจ้าตัวครับ ตามสถิติที่คนทำแซกีมาแล้วส่วนมากก็จะ สุขภาพดีมีร่างกายที่แข็งแรงยืนอายุยืนยาวครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มาถึงเบรกที่สามของรายการคือเบรกของแวดวงคนมีดาวในสัปดาห์นี้ทางรายการ New Delight ของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลสำคัญท่านใดในประเทศและทำไมเขาถึงมาอยู่ในรายการของเราได้เราจะไปสอบหาบุคคลคนนี้และบุคคลคนนี้เขาจะเป็นใครมาจากไหนไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมภพพลเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเลขานุการในการขับเคลื่อน MICE City ของจังหวัดขอนแก่นครับ ขอนแก่นเราเองเนี่ยได้รับตั้งให้เป็นเมือง MICE City ห้าแห่งของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีเชียงใหม่ ภูเก็ตพัทยากรุงเทพแล้วก็ขอนแก่นขอนแก่นอาจจะเป็นเมืองเล็กที่สุดแต่ว่าเราเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานนะฮะซึ่งมีถนนต่างๆการคมนาคมต่างๆสะดวกสบายซึ่งมาการในเหมาะสมกับในการจัดประชุมสัมมนาและก็การมาเที่ยวต่างๆนะฮะ ขอนแก่นเองทุกวันนี้ได้ถูกเลือกเป็นศูนย์กลางในด้านหลายๆด้านของภาคอีสานเช่นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งศูนย์กลางการศึกษาศูนย์กลางทางการแพทย์เพราะเรามีมหาลัยขอนแก่นอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมต่างๆและในอนาคตเราเองยังตั้งเป้าว่าเราจะเป็นศูนย์กลางของ ซี แอล เอ็ม วี อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงด้วยเหตุที่เรามีถนน อาร์ สาม เอ ผ่านแล้วก็การติดต่อเชื่อมโยงระหว่างลาวเขมรเวียดนามและจีนตอนใต้ของเราไปได้ง่ายที่สุดครับ ในในศักยภาพของเราเองเนี่ยทุกวันนี้เราพัฒนาด้านการคมนาคมขนส่งภายในจังหวัดเรามากมายเช่นเราทำโครงการของที่เสร็จไปแล้วนะมีโครงการของ smart bus ซึ่งวิ่งในตัวเมืองขอนแก่นส่งผู้โดยสารทั้งหมดแล้วก็จะมีของ Airport Bus ซึ่งวิ่งจากสนามบินเข้าเมืองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของมหาลัยขอนแก่นก็จะมี city bus อีกตัวหนึ่ง city bus ของของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็น city bus ที่ติดแอร์มี Wi-Fi ค่อนข้างจะพูดว่าเป็น city bus ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้และให้บริการในราคาถูกเพื่อประชาชนของเมืองขอนแก่นโดยเฉพาะครับ แล้วอย่างในอนาคตปลายปีนี้เราก็ยังจะมีรถไฟรางเบาวิ่ง ผ่านจากตัวเมืองขอนแก่นจาก ตำบลท่าพระไปสู่บ้านสำราญซึ่งระยะทางทั้งหมดประมาณยี่สิบสองกิโลผ่ากลางเมืองบนถนนมิตรภาพเพื่อให้การคมนาคมขนส่งของคนต่างๆในขอนแก่นไปได้สะดวกสบายขึ้นน่าจะเสร็จภายในปีหกสามครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือรถไฟรางคู่ของโคราชมาขอนแก่นตอนนี้ก็กำลังกำลังก่อสร้างอยู่ซึ่งพอแล้วเสร็จปุ๊บการคมนาคมขนส่งของต่างๆของจังหวัดขอนแก่นจะสะดวกสบายที่สุด อีกอย่างหนึ่งคือเรามีการ ขยายของสนามบินขอนแก่นออกเป็นสนามบินนานาชาติซึ่งจะเสร็จในปีหกสามเช่นกันครับ คือจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยถูกเลือกมาเป็น MICE City เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเราเองเนี่ยเป็น ไม่มีศักยภาพด้านทรัพยากรของการท่องเที่ยวเลยเราไม่มีภูเขาเราไม่มีทะเลเราไม่มีหาดทรายสายลมทะเลที่สวยงามเลยแต่ศักยภาพของเราคือเรามีทรัพยากรบุคคลที่เข้มแข็ง คนขอนแก่นเองเนี่ยรวมกลุ่มกัน ช่วยกัน ผลักดันต่างๆกิจกรรมต่างๆในขอนแก่นขึ้นมาครับเราเองทุกวันนี้เราจัดตั้งกลุ่มองค์กรบริษัทขึ้นมาชื่อ เค เค เอ็ม เอ็ม คือขอนแก่น MICE Management นะฮะเป็นบริษัทซึ่งตั้งขึ้นมากึ่งกึ่ง social enterprise ไม่ไม่ใช่ประชารัฐคือทำทำ หวังผลกำไรเล็กน้อยเพื่อให้บริษัทอยู่ได้เป็นตัวกลางในการ ประกอบธุรกิจต่างๆของ ไมซิตี้ เช่นสมมุติว่าเราจะมีการจัดงานต่างๆในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยบริษัทนี้จะเป็นตัวกลางในการติดต่อโรงแรมติดต่อร้านอาหารติดต่อที่พักติดต่อวิทยากรการขนส่งอะไรทุกอย่างให้เราหมดนะฮะคืออำนวยความสะดวกให้กับทุกคนที่มาใช้บริการในขอนแก่นนะฮะเป็น one stop service แล้วตัวของบริษัทนี้เองยังใช้เป็นบริษัทที่ประชาสัมพันธ์เมืองขอนแก่นออกไปด้วยนะฮะบริษัทนี้จะประกอบขึ้นกับด้วยนักธุรกิจของจังหวัดขอนแก่นประมาณ แปดสิบ กว่าท่านร่วมหุ้นกันก็จะมีท่านประธานหอการค้า ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ผมนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเป็นบอร์ดในการบริหารจุดนี้เพื่อให้เราขับเคลื่อนเมืองได้ง่ายขึ้นเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราเองเนี่ยถ้าเราให้ส่วนราชการทำอย่างเดียวหรือเอกชนทำอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่มีตัวขับเคลื่อนเป็นแกนกลางเพราะทุกคนติดงานต่างๆเข้าไปนะเราเลยตั้งจุดนี้ขึ้นมา ถ้าเราคิดง่ายๆว่าขอนแก่นเองเนี่ยเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับทำยังไงให้บริษัทนี้เจริญก้าวหน้าสมมุติโรงแรมโรงแรมหนึ่งโฆษณาของตัวเองไปตลอดเวลาแต่เราไม่มีคนเข้ามาเพราะว่าเมืองเราไม่พร้อมเราก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนให้ทุกธุรกิจมารวมกันขับเคลื่อนไปพร้อมกันประชาสัมพันธ์ไปพร้อมกันทำงานไปด้วยกันในแนวทางเดียวกันเมื่อคนเข้ามาในจังหวัดขอนแก่นมากมายนะครับมีกิจกรรมต่างๆมีการประชุมสัมมนามีการท่องเที่ยวมากมายปุ๊บทั้งโรงแรมร้านอาหารเศรษฐกิจต่างๆก็จะขับเคลื่อนไปได้ดีทุกคนก็จะมีอาชีพมีจะมีธุรกิจมีกำไรเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยหนึ่งประชาสัมพันธ์ด้านนี้ให้ทุกคนของธุรกิจต่างๆมาช่วยกันลงทุนช่วยกันทำช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองเราก่อนแล้วเราค่อยไปหวังผลกำไรตอบแทนที่หลังครับ ผมว่าพร้อมทุกทุกอย่างเนี่ยไม่เกินสามปีนี้เราก็พร้อมหมดแล้วเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำไว้แล้วก็ทางรัฐบาลทำไว้ในขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ทุกอย่างภายในปีหกสามเราเสร็จทั้งหมดแล้วก็ตัว เค เค เอ็ม เอ็ม เนี่ยเราทำมาแล้วประมาณตั้งแต่ต้นต้นปีที่ผ่านมาซึ่งได้ประสบความสำเร็จพอสมควรเป็นการขับเคลื่อนที่ตอบโจทย์ได้ดีมากที่สุดประชาชนต่างๆตอบรับแล้วก็ภาคธุรกิจทุกภาคเข้ามาให้ความสนใจมากๆเราเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นโมเดลแรกของประเทศไทยเลยตัวนี้ซึ่งขับเคลื่อนองค์กรไมซิตี้ขับเคลื่อนเมืองขอนแก่นด้วยเอกชนครับ ซึ่งประชาเอ่อซึ่งประสานงานกับภาครัฐบาลได้อย่างลงตัว เพื่อเมืองขอนแก่นเนี่ยเราไม่มีการแยกเลยว่าแบ่งนู้นแบ่งนี้ทำเราทำด้วยร่วมกันทุกอย่างไปด้วยกันหมดครับ ทัศนคติของผมเองเนี่ย การขับเคลื่อนเมืองที่จะผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยเราต้องทำเพื่อส่วนรวมก่อนเมื่อเมืองเราเองใหญ่โตขึ้นมาพร้อมทุกอย่างแล้ว เอ่อความเป็นส่วนตัวของเราธุรกิจต่างๆ ที่ประกอบอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเองจะเจริญก้าวหน้าขึ้นมา ถ้าเราเองแตกแตกแยกกันทำงาน ทุกอย่างจะไม่ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงเบรกที่ สี่ ของรายการ เป็นเบรกสุดท้ายของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ทางรายการ New Delight ของเราจะนำท่านผู้ชมไปลัดเลาะสนาม ส่วนจะเป็นในสนามไหน เป็นการกีฬาอะไร แล้วมีใครมาเป็น วี ไอ พี Sport ในเทปนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามในรายการได้เลยค่ะ
เครือเจริญโภคภัณฑ์ผนึกกำลัง ซี พี เอฟ ซี พี ฮอล และ True Corporation ลงนามบันทึกข้อตกลงกับคณะกรรมการโอลิมปิกไทย และการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นผู้สนับสนุนหลักด้านอาหารและการสื่อสารอย่างเป็นทางการ แก่ทัพนักกีฬาไทยเพื่อสู้ศึกซีเกมส์ สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิก ศาสตราจารย์พิเศษ เจริญวัฒนศิลป์ รองประธานกรรมการ และรองประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายการตลาด และสิทธิประโยชน์ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี เอฟ ซี พี ฮอล และ True Corporation และการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ในการเป็นผู้สนับสนุน ด้านอาหารและการสื่อสารอย่างเป็นทางการ โดยจะบริการอาหารไทยให้กับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ และสื่อมวลชนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ทั้งนี้เพื่อความต่อเนื่องเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน บริษัท ซี พี ฮอล จำกัดมหาชน และบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน อย่างร่วมมือกับคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย และการกีฬาแห่งประเทศไทย เตรียมสานต่อความร่วมมือ ผนึกกำลังเป็นผู้สนับสนุน หลักด้านอาหารและการสื่อสาร กับทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย สู้ศึกอาเซียนพาราเกม สองพันสิบเจ็ด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ด้วยอีกเช่นกัน การแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีช้างจูเนียร์คัพ สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศ วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ณ สนามกีฬากลางกองทัพบก ผลปรากฏว่าแชมป์ช้างจูเนียร์คัพในปีนี้ตกเป็นของอัสสัมชัญธนบุรี หลังถล่มราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในรอบชิงชนะเลิศไป แปด ประตูต่อศูนย์ ทำให้ราชันมังกรจูเนียร์คว้าตำแหน่งรองแชมป์ ส่วนอันดับสามตกเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และอันดับสี่เป็นของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในการมอบรางวัลในครั้งนี้นำโดยพลตรีไกรเทพอนุศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนฝึกสอนฟุตบอลสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ด พร้อมด้วยคุณสุรพลอุทินทุ ผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐ อุปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กรสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยทีมแชมป์อย่างอัสสัมชัญธนบุรี และนักเตะผู้ที่มีพรสวรรค์อย่างวรฤทธิ์มุ่งคุณ จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะได้สิทธิ์ไปฝึกทักษะที่ประเทศอังกฤษ กับสโมสรชั้นนำอย่างเอเวอร์ตัน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาณห้องแถลงข่าวชั้น แปด อาคารไทยสมิตถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพ นายพินิจบุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ประธานในพิธีงานแถลงข่าว พร้อมด้วยนายรองภูเก้าร้วน นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ นายอภิชัยอรัญยิก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกระบี่ ร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขันกีฬาผจญภัย รายการ The กระบี่ Adventure Race Trophy สองพันสิบเจ็ด ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลักดันให้จังหวัดกระบี่เป็นเมืองสำคัญระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต้องมาเยือน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา sport tourism เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชีย โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการนำเที่ยว นอกเหนือจากการเข้าร่วมกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของนักกีฬาเองแล้ว ครอบครัวผู้ติดตามยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของกระบี่ได้ ทั้งก่อนและหลังจบการแข่งขันได้เต็มที่ ซึ่งการแข่งขันกีฬาแอดเวนเจอร์ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน สำหรับการแข่งขันแนวผจญภัยจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ คือ adventure สนามระดับง่าย และ extreme สนามระดับมืออาชีพ และมีระยะทางที่ยาวกว่า ดังนั้นท่านใดที่สนใจในกีฬาประเภทนี้ สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้ทุกคน รายละเอียดการแข่งขัน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท Active Management Asia จำกัด เอ เอ็ม เอ อาคารไทยสมิททาวเวอร์ชั้น เจ็ด เลขที่ หนึ่งเจ็ดหกแปด ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์
ค่ะท่านผู้ชมคะในสัปดาห์นี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้เกียรติติดตามรายการ New Delight ของเรา ทางรายการ New Delight และทีมงาน พร้อมที่จะคัดสรรสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชม ในสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมต้องรอติดตามต่อนะคะ ว่ารายการ New Delight ของเราจะนำอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกค่ะ